ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ไทยครับ จริงเหรอ ลองลองพูดเขมรหน่อยพูดได้ไหม อ๋อลองลองพูดเลย ร้องร้องเพลงชาติเขมรแต่ខ្ញុំ
ไทยครับ
จริงเหรอ ลองลองพูดเขมรหน่อยพูดได้ไหม อ๋อลองลองพูดเลย ร้องร้องเพลงชาติเขมรแต่ខ្ញុំ
นี่ไง ยังไม่ทันไรเลยครับท่านผู้ชมฮะ คนเขมรก็มายั่วยุซะแล้วนี่สาวเขมรมายั่วยุทหารไทยบอกนี่ร้องเพลงชาติหน่อยสิร้องเพลงชาติเขมรหน่อยสิร้องให้ฟังหน่อยสิ เออดูมันเข้ามันช่างสรรหาวิธีการสารพัดนะครับในการที่จะมายั่วยุเขามาให้ร้อง นะเพลงชาติมึงก็มายั่วยุทหารทหารไทยร้องเพลงชาติหน่อย ส่งผู้หญิงมานะ คิดดูสิท่านผู้ชมมันเขาเรียกว่าอะไรนะพญาละแวกนี่มันคบไม่ได้บอกแล้ว เออ นะปิดไปเถอะครับ ไอ้ตรงนั้นนะปิดไปเถอะก็เห็นบอกว่าท่าน แม่ทัพภาคที่สองบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดมีมาการยั่วยุอีกจะเห็นว่าจะจะสั่งให้ปิดใช่ไหมนี่ไง เข้ามายั่วยุอีกแล้วเนี่ย เนี่ยมีการเผยแพร่คลิปมาเนี่ยเห็นไหม เออ นะครับยั่วยุอีกแล้ว ปิดไปเลยครับท่าน นะ แต่ท่านก็ไปสัมภาษณ์ในรายการท็อปนิวนะบอกโอ้ถ้ามีการมายั่วยุหรือมีการมาร้องเพลงชาติอีกก็ต้องปิดไม่ให้ขึ้นมาเหยียบอีกเลย นะครับ เออ นี่ไง พญาละแวกคบไม่ได้ นะ คบไปได้ไงอ่ะเออคนพวกนี้มีแต่จะยั่วยุมีแต่จะ อะไรก็ไม่รู้ นะโอ้โห นะครับไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนะก็เรียกว่าอย่างเงี้ย ก็เรียกว่ามาสูลิงอีกแล้ว ภาษาให้รุ่นเรียกมาสูลิง เออ นะ ดูไว้สิฮะโอ้ส่งทหารมายั่วยุไม่ นะแล้วชอบส่งชาวบ้านมายั่วยุนะเป็นอะไร เออชอบใช้นี่แหละนะผู้หญิงชอบใช้เด็กนักเรียนมาร้องเพลงใช้ผู้หญิงมายั่วยุ เออคนประเภทนี้ อืมเป็นอะไรอยากจะให้เขาขัดแย้งมากหรือไงอยากจะโดนปิดชายแดนมากหรือไง เออหรือก็เป็นไปได้นะว่าเขาต้องการที่หลักเขาเรียกว่าอะไรต้องการให้เกิดความขัดแย้ง เออต้องเกิดให้เกิดการปะทะหรือเปล่า เออ นะครับยั่วยุเก่งจริงๆนะ เออ นะคิดว่ามันจะมาร้องเพลงไว้แล้วชมมาอีกแล้วก็มาอีก นะเมื่อวานก่อนมันยังไปลงข่าวในประเทศมันเลยว่าสถานการณ์ปกติเราสามารถขึ้นมาร้องเพลงได้อย่างปกติ เออ นะ เนี่ยนะครับมันจะเอาทุกอย่างเลยปราสาทปราสาทเขาพระวิหารก็จะเอาปราสาทเมืองธมก็จะเอา นะ มึงไม่เอาปราสาทพนมรุ้งไปเลยล่ะ เออมึงไม่เอาปราสาทถึงโคราชถึงบุรีรัมย์ไปเลยล่ะ นะ อยากจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอ ยั่วยุเก่งจริงๆนะครับโอ้โห เนี่ยดูคนเราสินะเอาฝากท่านแม่ทัพด้วยนะ เออปิดชายแดนไปเถอะนะ ไม่รู้จะมาเที่ยวทำไมไม่รู้จะมาดูทำไม เออ นะครับไม่ต้องมาดูนะ ปราสาทเยอะแยะแถวบ้านคุณอะไปดูแถวบ้านคุณนู่น เออไม่ต้องมาดูหรอกนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ